เพื่อให้มีไม้บำนาญสร้างรายได้ในวัยเกษียณ พี่เลิศฤทธิ์ชัยพิภพหรือพี่เบียร์เกษตรกรตำบลหันคาอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทจึงปรับพื้นที่นากว่า 14 ไร่ ปลูกพืชตามรูปแบบวนเกษตรนำผลผลิตจากป่าใช้ประโยชน์เพื่อให้เกิดความยั่งยืน โดยเริ่มทำตั้งแต่ปี 2564
เราเคยทำงานบริษัทมาก่อนนะครับ แล้วก็ความมั่นคงในชีวิตเนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่โรคร้ายเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆเงี้ยครับ ก็เลยคิดว่าอยากจะมาทำอะไรเป็นของเรา แล้วก็คิดว่าจะทำเกษตรแบบไหน ที่จะมีความมั่นคงในชีวิต ก็เลยคิดมาปลูกป่าครับ
วางแผนการปลูกยังไงคะพี่ว่าจะปลูกพืชไหนอะไรอย่างนี้
ก็เรามีการวางแผนคือใน3ระยะนะครับ คือ 1 ไม้โตไว ไม้โตช้าปานกลาง และก็ไม้โตช้าเลย ส่วนไม้โตไวก็จะมีเป็นพวกไม้ที่ตระกูลถั่วต่างๆ เช่นต้นจามจุรี ต้นกระถินเทพา อย่างเงี้ยครับ เป็นไม้ที่เราสามารถที่จะใช้ได้อายุสั้น ส่วนไม้ขนาดกลางก็คือไม้มะฮอกกานี
ค่ะ
ไม้ ต่างๆ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะเป็นไม้อายุกลาง ถ้าเกิดส่วนไม้ยางนาเลยก็เป็นไม้อายุยาวๆเลย 50-60 ปี แล้วก็เลยปล่อยให้ลูกหลานไป
ซึ่งที่นี่มีพันไม้นานาชนิดแบบครบวงจร แทบไม่ต้องเสียเงินค่ากับข้าวเลยค่ะ เพราะว่าพี่เบียร์ยังขุดบ่อเลี้ยงปลา รอบๆบ่อปลูกพืชผักนานาชนิดทั้งตะไคร้ต้นขี้เหล็กมะนาว พืชผักตามฤดูกาลใช้พื้นที่แบบคุ้มค่า และยังเน้นให้พืชดูแลเกื้อกูลกันเองค่ะ
เราจะปลูกไม้โตไวก็คือต้นกระถินเทพานะครับกระถินเทพาเนี่ยจะใช้อายุ ไวมากเลย ถ้าเกิดเราอยากจะมีบ้านสักหนึ่งหลังบ้านน็อกดาวน์เนี่ยเราก็สามารถปลูกกระถินเทพา สัก 20-30 ต้น แล้วเราก็มาแปรรูปเพื่อที่สร้างบ้านน็อกดาวน์ได้ เราก็ไม่ต้องเป็นหนี้ถึง 30 ปีหรือ 40 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเป็นไม้ที่เราปลูกแล้ว ในช่วง 5-6 ปีเนี่ยเราสามารถใช้ได้เลยครับมีพวกผักกรูดที่อยู่ใต้ร่มเงา แล้วก็มีพวกกระชายได้ แล้วตามกกต้นไม้เนี่ยอนาคตผมจะเอาต้นพริกไทย มาใส่ไว้ทุกกกเลย เพื่อจะให้พริกไทยขึ้นไปบนต้นไม้ เราก็สามารถมีพริกไทยกินแล้วก็จำหน่ายได้
พี่เบียร์ยังลดต้นทุนการปลูกพืชด้วยการทำปุ๋ยหมักไว้ใช้ภายในสวน โดยจะใช้ใบไม้จากสวนนำมาหมัก ผสมมูลวัวทิ้งไว้1 เดือน ก็จะมีปุ๋ยใช้เองค่ะ นอกจากนี้ยังประหยัดพลังงานด้วยการใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์
หลักทางการเกษตรส่วนใหญ่เลยคือสำคัญเลยก็คือแหล่งน้ำ
อืม
เราต้องหาแหล่งน้ำให้ได้คือเราก็เลยได้โครงการจาก การขุดสระด้วยแล้วก็ทำระบบโซลาร์เซลล์ ของน้ำบาดาลเพื่อที่จะให้ใช้น้ำทำการเกษตรได้ทั้งปีใช่
คุณผู้ชมคะพี่เบียร์ยังมีการเผาถ่านแล้วก็ทำน้ำส้มควันไม้ใช้เองภายในสวนด้วย เป็นการลดต้นทุนแล้วก็ทำให้ปลอดภัยต่อเขาเรียกสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับก็คือเรามีป่าแล้วแล้วก็มีต้นไม้มีกิ่งไม้
อืม
แล้วก็จะมาเผาถ่านเพื่อที่ใช้ในครัวเรือนด้วยแล้วก็กลั่นน้ำส้มควันไม้เพื่อที่จะไปไล่แมลงในสวนของเราครับ
การเผาถ่านจะใช้เวลานานถึง 5 วันค่ะ จึงจะได้ถ่านซึ่งเตาที่ใช้จะเป็นเตาอิฐมอญหลังจากเผาถ่านเสร็จสิ่งที่ได้ก็คือน้ำส้มควันไม้นั่นเองค่ะ 1 เตาจะได้น้ำส้มควันไม้ประมาณ 40 ลิตร
การเก็บน้ำส้มควันไม้ของเรานะครับก็คือใช้กระบอกไม้ไผ่ในการทำการกลั่น หรือว่าทำการควบแน่นน้ำส้มควันไม้ก็จะเอาไม้ไผ่มา ทั่วไปไม้ไผ่ที่เป็นลำเราก็จะทะลวงกลางให้หมดเลยตามข้อครับเพื่อที่จะให้ควันนี้ลอดออกไป แล้วก็การเก็บน้ำส้มควันไม้แล้วก็เดี๋ยวน้ำส้มควันไม้ก็จะหยดลงมาอย่างนี้ ครับแล้วเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำส้มควันไม้เนี่ยมาพักเอาไว้ในถังนี้ก่อน ใช้ประมาณเวลาประมาณ3 เดือนน้ำส้มควันไม้ก็จะใสเป็นแบบนี้ครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปกรองแล้วก็เอาไปฉีดพ่นหรือว่าจำหน่ายได้ครับ
น้ำส้มควันไม้จำหน่ายในราคาขวดละ 80 บาท โดยจะนำไปผสมกับน้ำเพื่อฉีดไล่แมลงภายในสวน ซึ่งก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
ก็เก็บได้ตลอดเลยครับ
อืม
จนกว่าจะหมดอายุ
การเอาไปใช้ก็คือไปผสมน้ำ
ผสมน้ำ200 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับเอาไว้ฉีดพ่น
ก็คือมันไม่ได้เป็นตัวฆ่าใช่ไหมไม่ได้
ใช่เป็นตัวไล่แมลงใช่
แล้วก็มีนี่ด้วย ดินพร้อมปลูกนะคะ
ใช่เป็นดินใบไม้ที่เราทำขึ้นมาเองในสวน
อืม
แล้วก็เป็นสำหรับใช้ในสวนของเราเหลือเราก็ไปจำหน่ายด้วยครับ
พี่เบียร์ยังแปรรูปพืชผลทางการเกษตรในสวน อย่างกล้วยทำเป็นกล้วยตาก กล้วยฉาบ กล้วยกวนจำหน่าย ตามตลาดนัดชุมชน พร้อมกับพืชผักอื่นๆในสวน รายได้แต่ละเดือนเฉลี่ย 9,000 บาทค่ะ
ก็เราก็ต้องทำการเกษตรที่เป็นเกษตรยั่งยืนนะครับ พออยู่พอกินพอใช้ตามของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครับก็จุดเด่นคือเราจะมี ไม้เป็นบำนาญของเราในพยายามเราแก่เฒ่าเราไม่ต้องที่จะพึ่งพาลูกหลานหรือว่าคนภายนอกหรือว่าทางรัฐบาลอะไรเงี้ยครับเราสามารถมีสินทรัพย์ คือต้นไม้ของเราในอนาคตได้ครับ
กว่าจะประสบความสำเร็จพี่เบียร์บอกว่าสิ่งสำคัญต้องก้าวข้ามคำดูถูกของคนรอบข้าง ต้องศึกษาข้อมูลลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง และสิ่งที่ได้มากกว่าตัวเงินคือความสุข ความร่มเย็นและมิตรภาพค่ะ